ขอโทษด้วยนะครับ
ขอเสียงให้กับเอสหน่อยครับ สวัสดีครับ ผมเอสนะครับรับบทเป็นโม่ครับ พูดอะไรอ่ะ
เธอรู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆผมเป็นตัวละครในเรื่อง แต่ว่าผมได้รับชม trailer เนี่ยพร้อมกับทุกคนทุกทุกอะไรวะพร้อมกับทุกคนวันนี้เลย จริงๆก็เหมือนได้ข่าวว่าผู้กำกับณัฐพงศ์กักไว้เยอะอยู่เหมือนกัน
กักไว้เยอะมากๆจริง
ใช่ไหม
ใช่คือจริง ๆ แล้วอ่ะพอได้ดู trailer รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายรสชาติ หลายความตลกอยู่ในเรื่อง
ถูกคือออกกองเกือบขำ
มองเลยนะเนี่ย
คุณพีทไปคุมสติหน่อย
ยืนคุมห่างๆก็อยู่แล้วครับ
ผู้กำกับณัฐพงษ์เธอกักไว้เยอะเลยนะเนี่ย
เอาเปลี่ยนเรื่องเลย อาจจะบอกว่าก็ได้เห็น trailer พร้อมทุกคนครั้งแรกก็รู้สึกแบบว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็แบบคือมันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ทุกคนได้ทุก อี พี ทุกซีนทุกตอนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานด้วยกันด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ได้เห็นคุณสองคนแบบคือผมไม่ค่อยเห็น moment อะไรตามโซเชียลเท่าไหร่ แต่ว่าพออยู่กันแบบพอได้เข้าไปในกองแบบอ่ะมันเป็นมีอะไรหลังกล้องเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็หวังว่าทุกคนจะจะชอบเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าทั้งปอนแล้วก็ภูวินเนี่ยตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็เอออยากให้ทุกคนได้วันนี้วันนี้บอสผมเป็นอะไรครับเนี่ย ไม่ครับบอส
ฉันโอเค ตอนนี้ฉันโอเค จากไรนะ สั่งสอนฉันเอาให้สาแก่ใจก่อน
ก็อ่ะเอาเลยพูดเลยครับคุณพีช
ก็ นอกจาก Est นะครับผมก็ยังมีเพื่อนๆ อีกหลายคนในซีรีส์เลย ทั้งตัวเพิร์ธซานต้าเอง
ใช่
แล้วก็บอนนี่เอง
ใช่
แล้วก็มีตัวละครอีกหลายตัวเลยนะครับผมก็ฝากติดตามชมกันด้วย ใช่
ใช่ครับผมก็เออได้ข่าวว่าคุณแบบสิ้นสุด friend zone กันไปแล้ว หมายถึงที่พี่กับพีชใช่ไหม ไม่หมายถึงว่าที่เคยได้ยินมาว่าตอนนี้มันเป็นแบบ something in between
อ่ะซึ่งถ้าอยากรู้กันนะครับผมก็ขอติดตามชมในซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับ ขอเสียงให้กับ Est หน่อยครับ
ไปไปไปเธอกลับไปหาหวานใจของเธอแล้วนะครับ